ฉันบอกแกกี่ร้อยครั้งเลย ว่าแกกำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ แกที่แกจะรักใครชอบใครฉันไม่เคยห้าม แต่แกต้องเลือกคนดีที่เหมาะสม สำหรับเด็กผู้หญิงคนนั้น ฉันมั่นใจเลย ว่าเขาไม่คู่ควรกับแก กับเทพบริรักษ์ของเราเข้าใจไหม
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้ย โดนปล่อยลมยางแบนหมดทั้ง4ล้อเลยอะ
ใครวะเนี่ย ใครมาเล่นบ้าๆแบบนี้เนี่ย นี่ป้อม โรงเรียนแกมีพวกโรคจิตชอบปล่อยลมรถด้วยเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่มี นี่สงสัยตอนที่พี่ปูขับรถเข้ามาไปทับตาปลาใครเข้าละมั้ง
แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงวะเนี่ย ขับไปไหนก็ไม่ได้
ก็ให้พี่เผือกมาลากไปดิ
เรียกได้ไงเล่า วันนี้ พี่เผือกเขาอยู่กับอาน้องขืนบอกไปนะอาน้องก็รู้หมดดีว่าฉันหนีเรียนมาหาน้องดาวเนี่ย อาน้องสวดฉันยับแน่
รู้แล้วจะทำทำไม
อาน้อง
น้อง เออใช่คือว่าป้อมต้องรีบกลับเข้าหอแล้วค่ะยังไงป้อมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วพี่ปุ๊บ๊ายบาย
อาบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้เล่นจับคู่ให้พี่ชายแบบนี้ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าให้แกตั้งใจเรียน แกอายุยังน้อยอนาคตยังอีกไกล ทำไมต้องมาเสียเวลาเสียการเรียนให้กับเด็กที่มันไม่เข้าท่าแบบนี้
แต่อาน้องยังไม่รู้จักดาวเลยนะคะ
เด็กคนนั้นต้องทำให้เธอมีเรื่องกับเพื่อน เด็กคนนั้นต้องทำให้พี่ชายเธอหนีเรียนมาหาถึงที่นี่ แค่นี้ก็พอจะเดาได้แล้ว ว่าเด็กคนนี้เนี่ย เป็นคนยังไง กับหอเนี่ยละ เราอย่าให้เรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นอีกเข้าใจไหม
ค่ะ
แต่ว่าน้องครับ ที่ผมมาหาดาววันนี้เนี่ย ดาวไม่ได้ขอให้ผมมานะครับน้อง ผมมาของผมเอง
งั้นก็แปลว่าแกหลงเด็กดาวนี่มาก เด็กคนนี้ ร้ายกาจกว่าที่ฉันคิดไว้สิ ฉันบอกแกกี่ร้อยครั้งเลย ว่าแกกำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ แกที่แกจะรักใครชอบใครฉันไม่เคยห้าม แต่แกต้องเลือกคนดีที่เหมาะสม สำหรับเด็กผู้หญิงคนนั้น ฉันมั่นใจเลย ว่าเขาไม่คู่ควรกับแก กับเทพบริรักษ์ของเราเข้าใจไหม
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่า เรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ